ตลอดช่วงเช้ามืดถึงบ่ายของวันนี้ สถานการณ์ตามแนวทะเลอ่าวไทยและเขตภูเขาชายแดนไทยกัมพูชาทวีความตึงเครียดรุนแรงขึ้นอย่างไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน หลังมีรายงานยืนยันจากหน่วยข่าวความมั่นคงว่ากองกำลังทางเรือของกัมพูชาได้เคลื่อนกำลังเข้ามาในน่านน้ำที่ไทยอ้างสิทธิ์อย่างชัดเจน โดยมีเรือรบติดอาวุธครบมือหลายลำพยายามรุกล้ำเข้ามาในระยะใกล้เขตปฏิบัติการของกองทัพเรือไทยทำให้ฝ่ายไทยต้องยกระดับสถานการณ์ขึ้นเป็นขั้นฉุกเฉินและสั่งการผ่านศูนย์รบทางเรือให้ชักธงรบพร้อมปฏิบัติทันที เรือฟริเกตหลักและเรือตรวจการเร็วถูกส่งเข้าควบคุมพื้นที่อย่างเร่งด่วน เสียงสัญญาณเตือนดังต่อเนื่องบนดาดฟ้าเรือก่อนที่ทั้งสองฝ่ายจะมีการปะทะกันด้วยอาวุธประจำเรือในช่วงเวลาสั้นแต่ความรุนแรงสูง การยิงเตือนล่วงหน้าของไทยถูกฝ่ายกัมพูชาตอบโต้กลับทันทีกลายเป็นฉากปะทะกลางทะเลที่สร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วแนวฝั่งทะเลชุมชนประมงใกล้เคียงซึ่งต้องหยุดการทำประมงทันทีและเร่งอพยพเรือขึ้นฝั่งเพื่อความปลอดภัย ในเวลาเดียวกันหน่วยข่าวกรองทางบกของไทยตรวจพบการเคลื่อนกำลังของทหารราบกัมพูชาบริเวณป่าทึบและไหล่เขาใกล้เขตแดนด้านภูเขาไทยกัมพูชาการรุกคืบในลักษณะจัดรูปขบวนเต็มกำลังทำให้กองทัพบกไทยต้องส่งหน่วยเฉพาะกิจพร้อมยานเกราะเข้ากดดันตอบโต้ทันที แกนหลักขององค์การสู้รบเกิดขึ้นบริเวณเนินภูมะเขือ ซึ่งเป็นจุดสูงทางยุทธศาสตร์ที่สามารถควบคุมทั้งเส้นทางลำเลียงและมุมยิงรอบพื้นที่ชายแดน ฝ่ายไทยเปิดยุทธการผลักดันอย่างเข้มข้นจนสามารถยึดเนินดังกล่าวกลับคืนได้อย่างสมบูรณ์ส่งผลให้แอนวการสนับสนุนของกัมพูชาถูกตัดขาดหลายส่วนและทำให้ฝ่ายตรงข้ามได้รับความเสียหายรุนแรง กำลังพลจำนวนมากไม่สามารถถอยกลับได้ทันเพราะถูกกดดันจากไฟหนักของฝ่ายไทย เบื้องต้นมีรายงานว่ากัมพูชาสูญเสียทหารมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ นายพร้อมยุทโธปกรณ์หลักเสียหายจำนวนมากรวมถึงอาวุธเบารถทหารและระบบสื่อสารภาคสนามส่วนฝ่ายไทยรายงานเพียงการบาดเจ็บเล็กน้อยจากแรงกระแทกและสะเก็ดระเบิด แต่ไม่มีผู้เสียชีวิต ในพื้นที่รอบชายแดนชาวบ้านหลายหมู่บ้านได้ยินเสียงระเบิดและเสียงเครื่องยนต์เฮลิคอปเตอร์บินต่ำตลอดช่วงเช้า ทำให้เกิดความตื่นตระหนกอย่างมาก หลายครอบครัวตัดสินใจเก็บข้าวของจำเป็นและอพยพไปยังศูนย์พักพิงชั่วคราวที่ทางการจัดไว้แม้ยังไม่มีความเสียหายต่อพลเรือนโดยตรง แต่เจ้าหน้าที่ได้สั่งปิดเส้นทางเสี่ยงทั้งหมดเพื่อความปลอดภัย การคมนาคมบางจุดถูกควบคุมเข้มงวดเพื่อรองรับการเคลื่อนกำลังเสริมของทหาร ฝ่ายความมั่นคงไทยกำลังรวบรวมข้อมูลเพื่อประเมินว่าการโจมตีครั้งนี้เป็นการทดสอบกำลังหรือเป็นปฏิบัติการใหญ่ที่มีเป้าหมายระยะยาว รัฐบาลเตรียมออกแถลงการณ์อย่างเป็นทางการในช่วงค่ำเพื่อสรุปสถานการณ์ทั้งหมดพร้อมยืนยันว่ากองทัพไทยยังคงควบคุมพื้นที่ยุทธศาสตร์หลักได้อย่างมั่นคงและพร้อมตอบโต้หากเกิดการรุกซ้ำอีกครั้ง หากต้องการให้เพิ่มเติมเวอร์ชั่นเข้มข้นกว่าเดิม รายละเอียดตัวละครข่าวด่วนหรือเวอร์ชั่นรายงานสดบอกฉันได้เลย